สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นในรายการถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะก็เข้ากับกระแสจริงๆนะคะเราจะมาติดตามดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งตอนนี้ก็กำลังฆ่าชีวิตของผู้คนในทวีปแอฟริกา3ประเทศด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกินีไลบีเรียแล้วก็รวมไปถึงเซียร่าลีโอนประชาชนคนไทยเราถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละทวีปก็อดที่จะมีความกังวลใจอยู่ไม่น้อยนะคะว่าเชื้อไวรัสดังกล่าวนั้นจะมีโอกาสเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยหรือไม่วันนี้เราจะมาถอดสลักกันนะคะกับทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์กันนะคะมาสร้างความเชื่อมั่นถึงมาตรการงานทางด้านสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขของไทยค่ะว่าจะมีความเข้มข้นแล้วก็จริงจังในการที่จะดูแลการแพร่ระบาดเชื้อโรคเหล่านี้ได้มากน้อยเพียงใดเพื่อที่จะสร้างความสบายใจให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันกับคุณหมอค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิรภาครับ
ค่ะนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่เข้ากับกระแสแล้วก็ยุคสมัยอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องราวของเจ้าเชื้อไวรัสอีโบลานี่นะคะบางทีเราเองอาจจะพอได้ยินมาบ้างแต่อาจจะไม่ได้รู้จักรายละเอียดของเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยอย่างดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมาถอดสลักกันนะคะถึงความน่ากลัวของเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้และมาตรการในการป้องกันเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้เพื่อที่จะไม่ให้แพร่ระบาดมาสู่บ้านเรา
ครับ
ก่อนอื่นควรจะต้องเรียนถามคุณหมอก่อนค่ะว่าเชื้อไวรัสอีโบลานี่มันคือเชื้อไวรัสประเภทไหนอย่างไรมีความรุนแรงมากน้อยเพียงใดคะ
ครับเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเชื้อใหม่อะไรนะครับ
ค่ะ
ชาวโลกรู้จักเชื้อนี้มา 30-40 ปีละเพียงแต่ว่าเวลาการเกิดโรคของมันเนี่ยจะอยู่ที่ทวีปแอฟริกา นะครับซึ่งค่อนข้างห่างไกลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยแทบไม่เคยออกมานอกทวีปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่าครั้งแรกเนี่ยมีคนที่แอฟริกาที่อยู่ในชนบทห่างไกลแถวประเทศ คองโกเขาป่วยเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับแล้วเวลาป่วยก็จะมีอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตหลายๆคนนะครับเขาก็ไปหาสาเหตุแล้วก็ค้นพบว่าสาเหตุการเกิดโรคเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เขาตั้งชื่อว่าอีโบลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจาก แหล่งที่มีการเกิดโรคครั้งแรกเนี่ยจะพบแถวแม่น้ำสายหนึ่งชื่อว่าอีโบลา เขาก็เลยตั้งชื่อไวรัสชนิดใหม่
อ๋อค่ะ ตามชื่อต้นกำเนิดนะคะ
ที่เจอเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วว่าไวรัสอีโบลาต่อมาเนี่ยเขาพบว่า แหล่งโรคที่สำคัญเนี่ยเป็นสัตว์ป่า
ค่ะ
ที่อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับที่2-3ตัวหลักๆที่เขาเจอก็คือ 1 จะเป็นพวกค้างคาวกินผลไม้นะครับ 2ก็จะเป็นพวกลิงต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิงชิมแปนซีแล้วก็กอริลลานะครับ
ค่ะ
จากการศึกษาก็พบว่า คนแอฟริกาเนี่ยเขาชอบไปล่าสัตว์เอามาทำเป็นอาหาร
ค่ะ
ก็เกิดการติดเชื้อจากสัตว์ จากนั้นพอมันมาสู่คนมันก็สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้นะครับ
ค่ะนะคะทีนี้พูดถึงความร้ายแรงแล้วก็ความน่ากลัวของเจ้าเชื้อตัวนี้ค่ะคุณหมอนะคะว่ามีความน่ากลัวมากขนาดไหนคะเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกก็พยายามที่จะตื่นตัวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การอนามัยโลกเองก็อาจจะมีความกังวลด้วยในเรื่องของการควบคุมเพื่อจะไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะคะ
ครับความน่ากลัวของโรคนี้เนี่ยต้องประเมินอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือความรุนแรงของโรคนะครับอันที่2ก็คือความสามารถในการระบาดของมันนะครับถ้าพูดถึงเฉพาะความรุนแรงโรคนี้จัดว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งที่มีความรุนแรงของโรคสูงเพราะเมื่อเวลาป่วยแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตเนี่ยจะมีประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
50-90%
โอ้ย
นะครับอย่างกรณีคราวนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตประมาณ
ค่ะ
60% ก็คือ10คนจะตายสัก6คนนะครับถ้าผมจะเปรียบเทียบกับโรคอื่นๆอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
จะมีผู้ป่วยรายงานสัก1,000 คนอาจจะเสียชีวิตสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ไข้เลือดออกก็เช่นเดียวกันครับ1,000 คนจะเสียชีวิตสักคนหนึ่งโรคมือเท้าปากมีรายงาน10,000 คนอาจจะเสียชีวิตสักคนหนึ่งแต่โรคนี้10
ค่ะ
คนเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณ6คนอย่างนี้เป็นต้นถ้าพูดถึงเฉพาะความรุนแรงนะครับ
โอ้โห ค่ะ
ประการที่2ก็คือความสามารถในการระบาดจริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยมีการระบาดมาเรื่อยๆที่ทวีปแอฟริกาแต่ไปจะประมาณสักปีหนึ่งครั้งหนึ่ง2ปีครั้งหนึ่ง5ปีครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นการระบาดที่จุดเล็กๆแล้วก็จะหายไปได้เองแม้ถ้าเทียบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความสามารถในการระบาดของมันเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ 2009 ถ้าคนไทยจำกันได้
ค่ะ
นะครับปี 2009 เนี่ย ปีเดียวนะครับจากเม็กซิโกกับอเมริการะบาดไปทุกภูมิภาคทุกทวีปทั่วโลกแล้วก็คนติดเชื้อเนี่ยมากกว่า100 ล้านคน
ค่ะ
แต่เชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยตั้งแต่มีการระบาดในรอบนี้นะถือว่าเป็นรอบที่มีการระบาดมากที่สุด ตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณครึ่งปีละ
ค่ะ
ก็ยังแค่อยู่ที่3ประเทศก็คือกินีไลบีเรียและก็เซียร่าลีโอน
ค่ะ
คนไทยอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับแต่ก็นึกภาพทวีปแอฟริกาเนาะจะอยู่ทางตะวันตกสุดซึ่งไกลสุดจากบ้านเรานะครับอย่างนั้นเป็นต้นแล้วก็มีผู้ติดเชื้อแค่ประมาณ1,000
ค่ะ ค่ะ
กว่าคนความสามารถในการระบาดของมันที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยเนื่องจากวิธีการติดต่อ
ค่ะ
โรคอะไรก็ตามจะระบาดได้เยอะๆเนี่ยจะมีอยู่2อย่างนะครับหนึ่งก็คือติดต่อทางหายใจ
นี่แหละ
คนสู่คน
ยิ่งหายใจใกล้
ใช่ครับ
กันเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อก็จะเป็นไปได้สูง
ถูกต้องครับเราจะนึกภาพออกนะครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยติดกันง่าย
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งคนเป็นหวัดเนี่ยเป็นล้าน
ระบาดเร็วมากค่ะ
อย่างนั้นระบาดเร็วมากอันที่2คือติดต่อทางยุงเราจะนึกภาพออกอย่างเช่นไข้เลือดออกนำโดยยุงลายบ้านเราก็ยุงเยอะแยะเลยมาลาเรียไข้จับสั่นอย่างนี้แต่ระบาดง่ายแต่เชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยเชื้อมันจะอยู่ในเลือดในน้ำเหลืองแล้วก็ในสิ่งคัดหลั่งของคนไข้สิ่งคัดหลั่งก็แปลว่าน้ำลาย
ค่ะ มากัด นี่ค่ะ อืม ค่ะ
ปัสสาวะอุจจาระรวมถึงน้ำอสุจิอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะถ้าผมจะเปรียบเทียบวิธีการติดต่อของมันเนี่ยจะติดต่อคล้ายๆกับเชื้อไวรัสโรคเอดส์
ค่ะ อืม
เชื้อไวรัสตับอักเสบบีแต่บางคนก็อุ้ยถ้างั้น
HIV เนี่ยนะคะอ๋อค่ะ
ติดเชื้อเอดส์ก็คนไทยติดกันเยอะแยะก็จะติดง่ายใช่ไหม
ค่ะ
นะครับก็บอกว่าวิธีการคล้ายกันแต่ธรรมชาติของโรคไม่เหมือนกันอย่างเช่นเชื้อไวรัส HIV หรือโรคเอดส์เนี่ยเวลาคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่จะไม่มีอาการอยู่ได้เป็นปีๆแล้วก็ถ่ายทอดเชื้อให้คนอื่นได้
ปีหนึ่ง กว่าที่จะรู้ผลว่าตัวเองติดเชื้อ HIV ก็มีแต่ว่าถ้าเป็นอีโบลาล่ะคะ
จะมีอาการใช่ครับ ใช่ก็มีนะครับ อีโบลาเนี่ยหนึ่งระยะฟักตัวสั้นกว่า
ค่ะ
ได้รับเชื้อเข้าไประยะฟักตัวก็แปลว่าเมื่อได้รับเชื้อเข้าไปจนถึงมีอาการอันนั้นเราจะเรียกว่าระยะฟักตัว
ปุ๊บกี่วันนะคุณหมอ
โดยทฤษฎีก็คือ 2-21 วันนานสุด 21 วันแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ
อ๋อ
7 วันนะครับ1ระยะฟักตัวสั้น2ระยะฟักตัวเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นช่วงที่เชื้อในร่างกายเขามีค่อนข้างน้อย
ค่ะ
นะครับพอพ้นระยะฟักตัวปุ๊บก็เริ่มมีอาการอาการที่สำคัญก็คือไข้อาจจะมีเจ็บคอมีน้ำมูกอาเจียน
อืม
อุจจาระร่วงจากนั้นก็จะมีเลือดออกแล้วก็มีอาการอวัยวะภายในล้มเหลวอย่างเช่นตับวายไตวายแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ อืม
ตั้งแต่มีอาการจนถึงเสียชีวิตเนี่ยจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 5-7 วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่จะแพร่เชื้อมากจริงๆเนี่ย 5-7 วัน
อืม
แล้วก็จะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อให้คนอื่นเนี่ยมีค่อนข้างน้อย
ค่ะ
คราวนี้ถ้าถามว่าแล้วกลุ่มเสี่ยงคือใคร
ค่ะ
กลุ่มเสี่ยงก็คือตอนช่วงที่เขามีเชื้อมากที่สุดเขาจะป่วยหนัก
คือในช่วงประมาณเริ่มต้นพอได้รับเชื้อไปใน7วันแรกนี้ใช่ไหมคะ
จะมีไข้นะครับระยะฟักตัวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอเริ่มมีไข้ไม่สบายก็จะอาการจะทรุดอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคนไข้เขาก็จะไปที่โรงพยาบาล
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีข่าวที่แอฟริกาเลยว่าหมอกับพยาบาลเนี่ยติดเชื้อหลายคน
ไม่อยากคิด <laughs> คือพูดง่ายๆว่าพอมันติดเชื้อกันได้ง่ายนะคะอ๋อ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เสี่ยงก็คือคนที่ไปสัมผัสกับคนไข้ที่ระยะที่เขาป่วย
ก็คือหมอพยาบาล
ก็คือหมอกับพยาบาลนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองพอเขาเสียชีวิตแล้วเขาจะมีเลือดออกมีอะไรออกอีกทีหนึ่งที่จะเสี่ยงก็คือตอนจัดงานศพนะครับเราต้องนึกภาพที่แอฟริกานะครับไม่เหมือนบ้านเรา
ค่ะ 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 ธรรมเนียมเขาจะเป็นยังไงคะประเพณีเขา
ธรรมเนียมบ้านเขาคือว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะต้องมีการทำความสะอาดมีการจับตัวมีการทำอะไรอย่าง
ไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อ
ไปสัมผัสกันอย่างเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ค่ะ
มันก็จะมีอยู่2จุดที่จะติดเชื้อได้ก็คือ1บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
2การจัดการศพนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำพิธีหรือว่าญาติที่เขาต้องไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดมันก็เลยทำให้โรคแพร่ที่แอฟริกาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
ค่ะ ก็ไม่แปลกใจเหมือนกันที่มีข่าวออกมานะคะว่าโดยมากผู้ที่ติดเชื้อนั้นก็จะเป็นแพทย์นางพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอใน3ประเทศในแอฟริกานี้เนี่ยนะคะก็จะมีความเสี่ยงจากการที่จะเป็นโรคนี้เนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับจำนวนของพี่น้องประชาชนก็บุคลากรทางการแพทย์ถือว่าโรคนี้เนี่ยเป็นกันเยอะแล้วก็ติดได้ง่ายกว่าเนื่องจากว่าต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ไปรักษาตัวนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของมาตรการการป้องกันอย่างเช่นใน3ประเทศดังกล่าวค่ะคุณหมอถ้าจะมองถึงสภาพการสาธารณสุขของบ้านเขาเนี่ยกับบ้านเรานี่นะคะมันมีความแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ครับต้องนึกภาพสาธารณสุขของบ้านเขากับบ้านเราเนาะ
ค่ะ
ในสาธารณสุขบ้านเขาเนี่ยทรัพยากรต่างๆขาดแคลน ชาวบ้านไม่ค่อยเชื่อถือระบบสาธารณสุขของเขานะครับโรงพยาบาลอุปกรณ์ต่างๆก็ค่อนข้างมีน้อย
ค่ะ
หมอพยาบาลก็มีจำกัดนะครับรวมทั้งประชาชนไม่เชื่อถือหลายคนจะมีข่าวไปที่โรงพยาบาลแล้วญาติพาหนี
อืม
ป่วยแล้วพาหนีออกจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ก็จะไปแพร่เชื้อต่อที่ชุมชนนะครับอย่างนั้นเป็นต้น
ค่ะ
รวมทั้งการไม่เชื่อมั่นของหน่วยงานในการควบคุมโรคมีเหมือนกันที่เจ้าหน้าที่เขาไปติดตามปรากฏว่าชาวบ้านหนีเข้าป่า ไม่พบเจ้าหน้าที่ไปรักษาตามพื้นบ้านของตนเองก็มันก็เลยทำให้ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของการจัดการศพที่ไม่ค่อยที่เอื้อต่อการแพร่กระจายของเชื้อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับรัฐบาลเขาก็สั่งห้ามแต่ก็ยังห้ามไม่ค่อยได้ง่ายนักรวมทั้งเขามีปัญหาเรื่องของการจัดการศพจะมีข่าวออกมาว่าศพอยู่ที่บ้านชาวบ้านหลายวันไม่มีคนไปเก็บศพ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปจัดการให้ถูกสุขลักษณะอย่างนี้เป็นต้นก็เลยควบคุมไม่ได้ ปัญหานี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาทราบดีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องประกาศว่าตอนนี้สถานการณ์ที่แอฟริกาเนี่ยมันควบคุมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเหตุผลอยู่2อย่างอย่างแรกก็คือจะกระตุ้นให้รัฐบาลประเทศนั้นๆเนี่ยลงไปควบคุม การดำเนินการต่างๆอย่างจริงจังอย่างเช่นควบคุมเรื่องของคนเคลื่อนย้าย
ค่ะ
ควบคุมเรื่องของการดูแลบุคลากรแล้วก็การจัดการศพอันที่2ก็คือระดมความช่วยเหลือ ทั้งเรื่องเงินทรัพยากร ความรู้ความชำนาญจะเห็นว่าตอนนี้เขาระดมเงินถ้าที่ทราบตัวเลขคร่าวๆเนี่ยได้ประมาณ100
ค่ะ
ล้านเหรียญละจากประเทศต่างๆที่บริจาคมาช่วยกันอันที่2คือสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาเป็นหน่วยงานที่มีความชำนาญในเรื่องของการควบคุมโรคอย่างสูงเขาก็ส่งคนไปสัก50คนไปช่วยรวมทั้งระดมกำลังประเทศรอบๆ3ประเทศนี้ที่แอฟริกาตะวันตกได้
ค่ะ
ผนึกกำลังลงไปช่วยเหลือประเทศ3ประเทศนี้ให้สามารถควบคุมโรคให้ได้ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฟังจากข่าวตอนนี้นะคะโดยมากผู้ที่เสียชีวิตก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งก็ถือว่ามีความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วก็เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญต่อประเทศอย่างมากเนี่ยนะคะจำนวนไม่น้อยเลยที่ต้องมาเสียชีวิตแล้วก็เจ็บป่วยจากโรคดังกล่าวนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกภาคส่วนเองนานาชาติก็มีการระดมความช่วยเหลือกันลงไปและแน่นอนนะคะหลายคนก็อาจจะมีความสงสัยนิดนึงคือมันระบาดในแอฟริกานะคะแล้วโอกาสที่มันจะมายังเอเชียตอนนี้มีหรือยังคะคุณหมอ
ครับ ครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีเชื้อไวรัสอีโบลาจากแอฟริการะบาดมาเอเชีย
ยังไม่มีนะคะค่ะ
ยังไม่มีจะมีที่ฟิลิปปินส์ที่เขาเอาลิงแอฟริกาเนี่ยเข้าไปที่ประเทศเขาแต่นั่นคนละสายพันธุ์กันและสายพันธุ์นั้นไม่ติดเชื้อไม่ก่อโรคในคนนะอาจจะมีข่าวไอ้ฟิลิปปินส์เขาเจอเชื้อแต่นั้นมันเป็นคนละสายพันธุ์กันนะไม่ก่อโรคในคนเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในเอเชียเราไม่เคยมีรายงานผู้ป่วยอีโบลาคราวนี้คำถามสำคัญที่คนจะถามเยอะแล้วประเทศไทยเรามีโอกาสที่ผู้ป่วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ นั่นสินี่แหละค่ะ
ที่ติดเชื้อมาสู่ประเทศไทยไหมนะครับของประเทศไทยเราก็ได้ประเมินความเสี่ยงนะครับหลายประเทศก็ประเมินไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์เขาก็มีการประเมินความเสี่ยง
ค่ะ
ทุกประเทศใช้วิธีการเหมือนกันอย่างที่ผมเรียนตอนต้นความรุนแรงของเชื้อความสามารถในการแพร่ระบาดและปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแต่ละประเทศทุกประเทศประเมินเหมือนกันนะครับว่า1โอกาสที่จะพบผู้ป่วยจาก3ประเทศนี้มาสู่ประเทศตนเองมีอยู่แต่ความเสี่ยงนี่ถือว่าต่ำ
ค่ะนะคะ
นะครับนะถือว่าต่ำอันที่2ถึงแม้จะเข้ามาแล้วตรวจจับผู้ป่วยได้1หรือ2ราย เวลาที่จะควบคุมโรคนี้เนี่ยไม่ได้ยากนัก จะสามารถควบคุมไม่ให้มันแพร่กระจายเหมือนที่แอฟริกาได้
อืม ค่ะ
นะครับอย่างของอเมริกาเนี่ยเขาประกาศเลยนะหนึ่งโรคนี้เรารู้วิธีการกระจายของมัน สองเรารู้วิธีจะควบคุมมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถจะควบคุมได้อย่างง่ายดายไม่ยากนักนะครับแต่ต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมทั้งของประเทศไทยเราด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็มาประเมินของเราแล้วล่ะว่าของเราเนี่ยมาตรการเนี่ยก็ได้มาตรฐานเหมือนกับหลาย ๆ ประเทศแต่ก็คงย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการที่เราจะควบคุมอะไรให้ได้ดีเนี่ยประชาชนสำคัญมาก
ค่ะนะคะ ค่ะ
ในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และก็ปฏิบัติตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุข หรือทางรัฐบาลกำหนด อันนี้มีความสำคัญมาก อย่างอเมริกาเขาประกาศเลยว่าถ้าเกิดประชาชนร่วมมือสนับสนุน
ค่ะ
บุคลากรทางสาธารณสุข ไม่ตื่นกลัวจนเกินไป เพราะอีกปัญหาหนึ่งของแอฟริกา3ประเทศนี้คือประชาชนตื่นตระหนก
อืม พอตื่นตระหนกแล้ว
พอตื่นตระหนกปุ๊บไม่ให้ความร่วมมือทั้งหลายเนี่ยอันนี้
มันก็เกิดความโกลาหลวุ่นวายนะคะ
โกลาหลเลยจะควบคุมยากอาจจะต้องเอากำลังทหารไปควบคุมอย่างนั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยสำคัญในการติดตามข้อมูลข่าวสาร
ค่ะนะคะ ค่ะ
และก็ปฏิบัติตาม มาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้
ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะตอนนี้ก็สบายใจได้ว่าในเอเชียเนี่ยยังไม่มีแล้วก็ถ้าจะแค่ลงอีกก็คือในบ้านเราเองก็สบายใจได้ว่าไม่มีเชื้อตัวนี้นะคะอยู่ในประเทศของเราตอนนี้เพราะฉะนั้นประชาชนก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกแล้วก็วิตกกังวลนะคะเนื่องจากว่าเรามีมาตรการทางด้านสาธารณสุขที่มีความเข้มงวดนะคะแล้วก็มีการทำงานเชื่อมโยงกับหลายภาคส่วนจากองค์กรระดับนานาชาติด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอกย้ำนะคะถึงความเชื่อมั่นค่ะระบบการทำงานสาธารณสุขในบ้านเรานะคะที่จะหามาตรการสำคัญแล้วก็ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคนี้จะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com